ก็มีข่าวที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม เมื่อ ซี ที หรือทานที่ทานทุยเนี่ย ประกาศถอนตัวจากการแข่งขัน ซีวีลีกที่กำลังจะจัดขึ้น ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ ซี ที นั้นได้ถอนตัวออกไปก็เนื่องจากว่าเธอนั้น จะต้องไป คัดตัวที่ลีกตุรกี ก็ทำให้เธอนั้นต้องรีบถอนตัวออกไป แต่ประเด็นมันก็คือ ทาง เวียดนามหลายคนเขาเขามองเรื่องนี้ว่า ซี ที นั้นไม่อยากที่จะร่วมเล่นกับตู้เย็น ซึ่งเอาจริงจากตรงนี้ผมก็มองว่า ซี ที เธอเองก็มีความจำเป็นจะต้องไปคัดตัวที่ตุรกีนะครับเพื่อไป ร่วมกับ ทีมลีกตุรกี ก็ทำให้ต้องสละสิทธิ์ตรงนี้คือถอนตัวออกไป ก็ทำให้ตู้เย็นนี้ก็กลายเป็น ตัวแบกเกมเลยงานนี้ตัวแบกของทีมไปเลย แต่ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่เจ้าตู้เย็นนี้จะเป็นตัวแบกเกม ปัญหามันอยู่ที่ว่า คือทางไทยเนี่ย ไม่ยอม คือไม่อยากจะให้เจ้าตู้เย็นนี้ลงมาร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยต้องการให้เจ้าตู้เย็นเนี่ยไปตรวจเพศ เพื่อให้มันกระจ่างมันจะได้ไม่คาใจหลายฝ่ายโอเคถ้าผลออกมา ว่าเจ้าซีทีนี่เป็นผู้หญิงแท้ๆนี่ ก็จะ ให้ให้ให้ลงเล่นได้ให้ร่วมแข่งขันได้แต่ถ้าผู้แต่ถ้าเจ้า ตู้เย็นเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ย ก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะร่วมเล่นแน่นอนและก็จะมีบทลงโทษต่างๆตามมาแน่นอนซึ่งไทยก็กำลังดำเนินดำเนินการเรื่องนี้อยู่ เอาเข้าจริงแล้วนะครับ ตู้เย็นแล้วก็ ซี ที นี่ ถือว่าเป็นตัวหลักเป็นแกนหลักของทีมวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติเวียดนามในตอนนี้ก็ได้ คือพวกเขาหมายมั่นปั้นมือว่ายังไงยังไงซะต้องเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ นี่มันเป็นความหวังของเขาความฝันของเขาความฝันของชาวเวียดนามความฝันของ แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามที่ต้องการชนะทีมชาติไทยเนื่องจากว่าพวกเขาไม่ได้ชนะทีมชาติไทยมานานแล้ว คือเจอกับทีมชาติไทยทีไรก็แพ้ตลอดแพ้ตลอด สามศูนย์ บ้าง สามหนึ่ง บ้าง สามสอง บ้าง ความใฝ่ฝันของชาวเวียดนามเนี่ยคือต้องการชนะไทยไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลหรือฟุตบอลต้องการเหนือกว่าไทยหรือแม้แต่ทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนี่คือชาวเวียดนามต้องการจะเหนือกว่าไทย ก็ไม่รู้ว่าเขาอิจฉาไทยอะไรกันนักกันหนานะครับ สำหรับ โฟร์ ที นี่ หรือ สี่ ที เนี่ย การที่เธอเลือกที่จะสละการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็ไปคัดตัวที่ลีกตุรกีนั้นเธอก็ทำเพื่ออนาคตของเธอแหละ นะครับก็ทำเพื่ออนาคตของเธอ เพราะว่า ถ้าจะมาร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับมาร่วมแข่งขัน ซีวีลีกครั้งนี้เธอก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะไปร่วมกับลีก ของตุรกีได้เธอจึงตัดสินใจ สละตรงนี้ไปนะครับเพื่ออนาคตของตัวเองก็ว่าได้นะครับ ก็ เป็นที่น่าเสียดายนะครับคือเราก็ ไม่ได้เห็นฝีไม้ลายมือของเธอในซีวีลีกเลยนะครับ และแน่นอนว่าผมเชื่อว่านะครับเจ้าตู้เย็นนี้ก็คงจะไม่มีโอกาสลง เล่นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันยังไงไงซะไทยก็ต้อง มีเรื่องที่ คัดค้านนะครับแล้วก็มาเห็นด้วยถ้าเจ้าตู้เย็นนี้จะลงมาร่วมเล่น ในการแข่งขันครั้งนี้ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามนี้ จะเป็นยังไงต่อไปจะมีเจ้าตู้เย็นลงมาร่วมเล่นหรือไม่ หรือถ้าเจ้าตู้เย็นร่วมลงมาเล่นแล้วจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้หรือไม่ก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อไปนะครับ